สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้พี่น้อยพาพี่น้องมาเบิ่งสวนผักพี่น้อยเลยจ้ะ ที่เห็นอยู่หน้าพี่น้อยนี่ก็คือผักสะระแหน่กำลังงามเลยจ้ะ ผักสะระแหน่กำลังยอดอวบๆ เลยจ้ะ ผักสะระแหน่ แล้วก็มีผักพลูคาวตองเนาะจ้ะเนาะ พลูคาวตองพี่น้อยเนี่ยมันหลายอยู่จ้ะ พี่น้อยเอามาแยกลงกระถางนี่นำ บ่จ้ะ ยอดกำลังงามเลย พี่น้อยเอาดินมาลงใหม่จ้ะ เอาดินมาถม ก็เลยทับๆ ไปแน่ก็มีเนาะจ้ะเนาะ นี่กินกับขนมเส้น กินกับลงกะลาบไปเนาะ นี่ก็เป็นพลูคาวตองคือกัน แยกไว้ อันนี้ก็พลูคาวตองปลูกแซมไปกับเป็นผักแป้นเนาะจ้ะ พลูคาวตองนี่ปลูกดีจ้ะ ปลูกง่าย เลี้ยงง่าย แล้วก็หอยมันก็บ่กินจ้ะ หอยทากมันก็บ่มักกินเนาะ มันเหม็น <laughs> แต่ว่าพี่น้อยมักกินเด้อ กินกับส้มตำกับขนมเส้นเข้ากัน แล้วก็มาเบิ่งผักพี่น้อยนะ อันนี้ต้นกระถินดอกจ้ะ กระถินกำลังโป่งใบ กระถินสองต้นเนาะ พี่น้อยเอาลงดินไปแน่กะสี่ห้าต้นจ้ะ แต่กี่รอดบ่รอดดอกก็ลงดินไป อันนี้ก็จะเป็นสำหรับที่อยู่ในตู้เนาะ เพราะว่ากลางคืนก็ยังหนาวอยู่ ก็เลยบ่ทันได้เอาออกข้างนอก เอาใส่ตู้ไว้ซะก่อน มันจะได้อุ่นๆ อันนี้ก็จักสิเป็นอิหยังดอก ยังบ่ทันได้มั่นใจว่ามันเป็นฟักทองหรือว่ามันเป็นบวบๆ เนาะจ้ะเนาะ ปลูกไว้แล้วก็ลืม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบักยมฝรั่งอีกสายพันธุ์หนึ่ง พี่น้อยเอิ้นบักยมฝรั่งล่ะจ้ะ เพราะว่ามันสิคล้ายๆ บักยมเนาะ เดี๋ยวรอให้มันติดหน่วยก่อนแล้วก็จะถ่ายให้เบิ่ง แต่ว่ายังบ่เห็นดอกเลยเด้ปีนี้ เห็นแต่ใบ ใบน่ะงามคัก ยังบ่เห็นมีดอกเลย เบิ่งว่าสิมีหน่วยให้พี่น้อยได้กินบ่ปีนี้เนาะ นี่ก็จะเป็นไอ้บักแตงกวาเนาะจ้ะ แตงกวาติดดอกแล้วเด้จ้ะ นี่ ติดดอกแล้ว ติดดอกหลายดอกอยู่ แตงกวานี่มีสองต้นจ้ะ สองต้นเนาะ ให้มันขึ้นมาก็จะเอาหลักมาฝังให้มันปีนขึ้นไปนี่แหละ ตามตู้นี่แหละ อันนี้ก็บักถั่วแปบจ้ะ บักถั่วแปบนี่ถืกพี่น้อยเลาะใบออกหมดเด้จ้ะ ถืกเลาะใบออก ต้นก็จะบ่ค่อยงามปานใด แต่นางก็ยังรอดอยู่จ้ะ กำลังโป่งใบเหมือนมาใหม่ เดี๋ยวเบิ่งผลงานต่อไปว่าสิได้กินหมากกินผลบ่เนาะ ก็พริกขี้หนู พริกขี้หนู แล้วก็ต้นผักปลังน้อยๆ หนึ่ง ผักปลัง อันนี้ก็ผักปลัง พี่น้อยเพิ่งสิแยกกระถางให้เขาจ้ะ เขาก็เลยบ่ทันได้ฟื้นโตเนาะ เปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนดินให้ใหม่ ในกระถางนั่นก็จะเป็นพวกไอ้หัวกระชายจ้ะ กระชาย กระชายก็กำลังโผล่ออกมาแน่ก็มีเนาะจ้ะเนาะ อันอื่นๆ ก็บางบาก็สิโผล่คือกันเนาะ ก็รอลุ้นกัน รอลุ้นต่อไป บักเขือจ้ะ บักเขือ โอ้ย ตาลิโตนซาด ที่ได้กินนำบ้านนำเมืองเขาบ่นี่ คือกระแดงแท้ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นกระถิน พี่น้อยเอาเม็ดมันมาหว่านอีก ว่าสิปลูกอีกเนาะ เพราะว่าอันเก่าย้านมันตาย เพราะว่าเอาออกข้างนอก เอาลงดิน ย้านมันบ่รอด ก็เลยเอาเม็ดมันมาโรยลงไปอีก ขึ้นเพียบเลยจ้ะ สิได้หากระถางมาใส่ แต่ว่ารอให้เขาใหญ่ก่อนเนาะ กำลังขึ้นมาพุ้นก็มีพุ้น ขึ้นดีคัก แล้วก็ปลูกง่ายจ้ะ กระถิน แค่เอาเม็ดหว่านลงดิน แล้วก็รดน้ำให้เปียกๆ มันก็ขึ้นเลยจ้ะ ผู้ใดอยากปลูก ผู้ใดมีเมล็ดกระถินปลูกง่ายจ้ะ ก็จะมีดอกไม้เอาไว้ให้พวกผึ้งพวกแมลงมันมาบินมาตอมมาหยังเนาะ หอมดีจ้ะ ดอกดาวเรือง ถั่วจ้ะ ถั่วคือจะบ่ได้กินดอก ขี้ฮ้ายคักโพด ถั่วฝักยาว เนี่ย กำลังไปหว่านเมล็ดผักอยู่ก็มีเนาะ เป็นผักกาด ผักสลัดนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็น อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นใบแมงลัก พี่น้องเอาเม็ดมันมาโรยไว้ กำลังขึ้นจ้ะ เม็ดแมงลัก อันนี้เป็นเบี้ยดอกไม้ดอกจ้ะ ยังน้อยๆ อยู่ ข้างล่างก็จะเป็นผักคะน้า ผักคะน้าพี่น้อยเอามาแยก เอามาแต้มใส่กระถางไว้เนาะ แต้มไว้กำลังฟื้นจ้ะ กำลังฟื้น ผักคะน้า นั่นก็จะเป็นผักต้นบักกูดจ้ะ ต้นบักกูด ต้นบักกูดก็แตกใบ แตกกิ่งออกมาแล้ว สำหรับปุ๋ยดินที่สำหรับปลูกผักพี่น้อยนี่ พี่น้อยก็ไปขนมาแล้วจ้ะ กองอยู่นี่ แล้วก็พวกปุ๋ยต่างๆ มีปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้งัว อิหยังพี่น้อยไปขนมาจ้ะ ไปแบกมา ไปหอบมาผู้เดียว ขะยังขะยัง ขนอันขึ้นรถ บ่ปานว่าผู้ชายได้แบกของขึ้นรถไปขน <laughs> บ้าปลูกผัก อันใดเขาว่าดีสำหรับผัก เขาก็ไปขนมาเนาะ เบิ่งกระสอบขี้ไก่พุ้น กระสอบบักใหญ่หนึ่ง อันน้อยๆ พุ้นก็สิเป็นกระสอบขี้งัว มีทั้งขี้ไก่ มีทั้งขี้งัวเลยจ้ะ ผักบ่งามให้มันฮู้ไป เนี่ย ต้นหอมก็มีมันจ้ะ มันอันนี้มันหวาน เขาว่าเนาะ มันหวาน มันหวาน ก็สิคือมันใน มันเทศบ้านเฮาเนาะ พี่น้อยว่าเนาะ ก็เอามาลองปลูกเบิ่งจ้ะ นี่ก็จะเป็นต้นมะเขือเทศ มะเขือเทศก็ต้นใหญ่อยู่จ้ะ เอามาสองต้น ให้มันใหญ่ก็แล้วก็สิให้มันขึ้น เกาะเกณฑ์ไปตามตู้นี่แหละ นี่ต้นน้อยๆ ก็ได้ออกดอก จักว่าต้นนี้หยัง ยังบ่ฮู้ ก็จะเป็นบักแตงกวา แตงกวาไทยพี่น้อยว่า ออกดอกแล้ว มีสลัดแซมมานำ <laughs> อีหยังอันแซมได้ก็แซมไป ตะไคร้ ตะไคร้กำลังอันนั้น กำลังโป่ง มันก็บักพริก นี่จ้ะ ผักกำลังฟื้น กำลังปรับตัวกับบรรยากาศ เอาออกมานอกบ้านเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็คือสำหรับที่อยู่ในตู้นะ อยู่ในตู้ก็อุณหภูมิก็กำลังดีเลยจ้ะ บ่ร้อนบ่หนาว โอเคเลยสำหรับผัก ผักที่บ่ทันได้แข็งแรงเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็เอาตอนนี้ตู้ได้ ตู้ผักในต่างแดนเนาะ ผู้ใดอยู่ต่างประเทศมีตู้ผัก มีตู้ปลูกผักนี่ ก็สวรรค์ละจ้ะ สวรรค์บนดินเฮานี่ละจ้ะ ความสุข มันมีความสุขที่ได้ปลูกผักไทยเนาะจ้ะเนาะ ผักอันไทยๆ เฮา มาเบิ่งหน่อไม้ได้อบัดนี้ หน่อไม้ข้างบ้านหรอก มันบ่แม่นของพี่น้อยหรอก หน่อไม้ของข้างบ้าน มีอยู่บ่หลายจ้ะ บ่เก็บดอก มันบ่หลาย สองสามหน่อ ที่เห็นๆ นี่สองสามหน่ออยู่ แต่บ่เอา บ่พอสิกินพุ้นนะ นี่เป็นกระถางผักอีหยังแน่นี่ มีผักพลูคาวตอง มีผักแป้น มีสองอย่างนี่แหละ แต่ว่าพลูคาวตองนี่จะหลายอยู่ ต้นผักเสี้ยน เอาไว้เฮ็ดแนวจ้ะ ต้นผักเสี้ยน มีอยู่ต้นหนึ่ง ลอดปากเหยี่ยวปากกา ปากพี่น้อย เอาไว้เฮ็ดแนว ถัดมาก็จะเป็นป่าผักกูดพี่น้อย <laughs> มีป่าผักกูดเป็นของเจ้าของเลย ปีหน้าสิได้กินผักกูดนำเขาเด้มื้อนี้ เห็นผู้ใดเขาก็ไปเก็บ เป็นนั่นเป็นโคกเป็นป่า พี่น้อยก็มีแค่นี้แหละจ้ะ ป่าน้อยๆ นี่แหละ คิดว่าสิแม่นผักกูดแล้วเนาะ แล้วค่อยเอามาปลูก เพราะว่าเห็นมันเกิดอยู่ข้างฮั้วของชาวบ้านเขาแล้วจ้ะ พี่น้อยก็เลยถอนมา มันเกิดอยู่ข้างฮั้วเขาเด้ บ่แม่นอยู่ในฮั้วเขาเด้ พี่น้อยก็เลยว่ามันคือแท้ ก็เลยถอนมาปลูกในสวนเจ้าของ ถ้ามันอยู่นอกฮั้วก็แสดงว่ามันบ่มีเจ้าของเนาะ เฮาเก็บได้แม่นบ่ บ่มีความผิด เดี๋ยวเบิ่งปีหน้าพี่น้อยสิได้กินผักกูดเด้อบัดนี้ มีผักกูด มีไอ้ผักแว่นแก้ว มีสตรอเบอรี่ แล้วก็กำลังสิขึ้นมา จักเป็นอิหยังแหน่ ปนเปเหแหลกอยู่ในนี่แหละ <laughs> มีหยังก็มันเม็ดหยังก็เอามาหว่าน หว่านลง โปะๆ ลงนี่ล่ะพี่น้อย ได้กินก็ได้กิน บ่ได้กินก็บ่ได้กินเท่านั้นแหละเนาะ ที่มันมีจำกัดจ้ะ โอเคจ้ะ มื้อนี้ก็แค่นี้ก่อน เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไป ขอบคุณที่ติดตามกันเด้อจ้ะเด้อ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เดี๋ยวพี่น้อยก็สิติดตามกลับไปทุกคนทุกคนเด้อจ้ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปเด้อจ้า สวัสดีจ้า